สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับอยู่กับช่องของเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับ ดูก่อนลืมเปิดไมค์หรือเปล่า วันนั้นลืมเปิดไมค์ได้อัดไมค์ <laughs> นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเซลตุ้ยจะพามาดูนะครับเกี่ยวกับรถตอนเดียวนะครับเป็นเครื่อง สามพัน นะครับ เป็นเขาบอกว่าออกสไตล์แบบ วิ่งขนของแบบไม่ได้เป็น ไม่ได้แบบว่าใส่เพลาลอยนะครับ คอกใส่แหนบแล้วก็ใส่แม็กบรรทุกแต่งนะครับ แล้วก็ใส่เป็นคอกเสมอหัว นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ราคารถเปล่าๆอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับสีเทาแรมโบนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าเขาทำอะไรบ้าง แต่ว่าก็คือส่วนที่แต่งเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอกนะครับแม็กหรือล้อบรรทุกแหนบพวกนี้ลูกค้าเขาจ่ายเองหมดนะครับ ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นรถเปล่า ผมขายเป็นรถเปล่า และลูกค้าเขาให้ขับไปที่ร้านให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก่อนจะไปฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ให้ช่อง YouTube ของเซียวตุ้ยด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือตอนเดียวเครื่อง สามพัน นะครับ อันนี้ได้ทำการไปตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้เห็นสีขาวที่ฝากระโปรงกับหลังคาไม่ได้ว่าเป็นคาร์บอนนะนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้แกะออก คือผมอยากให้เห็นว่าถ้าแกะออกมันก็ได้เป็นสีเทาแรมโบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากแกะเพราะว่าจะให้ดูว่าเวลาที่ขนส่งจากโรงงานนะครับ มาบนรถเนี่ยครับมันจะมีตัวซีลแบบเนี้ยกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ารถจะเป็นรอยโดนหินโดนอะไรไม่มีเป็นรอยเพราะว่าเขาซีลมา เวลาตกกระแทกยังไงก็ไม่เป็นรอยนะครับ ตัวนี้มีทั้งหลังคานะครับซีลมาหมดเลยนะครับ อันนี้ที่ผมไม่แกะพออยากให้ดูว่าถ้ารถมาจากโรงงานนะครับเขามีระบบความปลอดภัยนะครับ มีการซีลให้เรียบร้อยเลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้หน้าก็จะเป็นหน้าตาของ เดิมๆนะครับของเครื่อง สามพัน ในรุ่นของตัว ตอนเดียวนะครับ เห็นไหมนี่ครับก็จะมีส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นส่วนหลอดไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของไฟหรี่อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างที่กระพริบก็จะเป็นส่วนของไฟมามานะครับ แล้วก็เป็นส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าลูกค้านะครับจะไปใส่ไฟตัดหมอก มันจะต้องถอดขอบตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้แทนเข้ามาเลยนะครับ สามารถใส่ได้ด้านข้างนอก หรือว่าจะใส่ภายในศูนย์ก็ได้นะครับ ในเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้านะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ หรือว่าชอบรุ่นไหนลายไหนสามารถเปลี่ยนได้ หรือว่าเป็นเดิมๆแบบนี้ผมก็ว่าสวยเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ แล้วก็มาดูส่วนของการจัดทรงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่า จะไปวิ่งขนแบบอ่าเป็นทำนองบอกวิ่งขนปลานะครับ สเต็ปก็คืออยู่ประมาณสองตันสามตันประมาณนี้นะครับ ไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับ เลยลูกค้าไม่เปลี่ยนเพลาลูกค้าใส่แค่แหนบนะครับ คือแม็กด้านหน้านะครับ จะใส่เป็นเลนโซ่นะครับ ดี วัน เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลายของเลนโซ่แต่ว่าเป็นแม็กบรรทุกนะครับ ขอบจะเล็กกว่า ซึ่งจะเป็นยางบรรทุกเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าก่อนนะครับ รูปทรงการจัดทรงคือน่าจะต่ำนะครับ ด้านหลังจะ สูงนิดนึงเกือบเสมอกับด้านหน้านะครับเพื่อเวลาที่มีการบรรทุกมันจะขยับมาให้ด้านหลังเท่ากับด้านหน้าเลยนะครับตัวนี้ทำการเซตมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นขอบสิบแปดนะครับแม็กจะเป็นเลนโซ่นะครับเลนโซ่ลายเลนโซ่เลย ดี วัน เอฟ ซี นะครับเห็นไหม นะครับเป็น milling ขอบนะครับมีครอบดุมเป็นของสีดำเลนโซ่มาให้เลยนะครับน็อตจะเป็นน็อตสีน้ำเงินนะครับครอบปั๊มสีน้ำเงินนะครับตัวนี้มีมาให้นะครับล้อหน้าตัวนี้น่าจะอยู่เป็นประมาณ แปดสิบจุดห้า ไม่ล้นพอดีนะครับขนาดยางสเปคล้อหน้าเนี่ยครับยางจะใส่เป็นของเลนโซ่ลายสีสวยลึกๆแบบนี้เลยนะครับ ยางจะเป็นด้านหน้าจะใส่เป็นสองสี่ห้านะครับสี่สิบห้าขอบสิบแปดนี่นี่นี่เห็นไหม สองสี่ห้านะครับ สี่สิบห้าขอบสิบแปดนะครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับจุกลมใส่เป็นสีเงินนะครับสำหรับด้านหน้าก็ระยะห่างนะครับก็อยู่ประมาณนี้ นี่เห็นไหมอยู่ประมาณห้านิ้วหนึ่งฝ่ามือของผมสอดได้เลย นะครับระยะห่างดูง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ส่วนของ ภายในนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับด้านนอกก็ตัวนี้ไม่ได้ใส่คิ้วกันศาสตร์ใส่อะไรเลยนะครับด้านนอกเดี๋ยวผมพาก็ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวดูภายใน นี่ภายในถ้าเป็นในรุ่นของตัวเขาเรียกว่ารุ่นตอนเดียวนะครับอย่างเช่นเคยเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังแล้วก็ปูพื้นด้วยหนังแบบนี้นะครับก็คือเพื่อดูแลในการดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับแต่ส่วนของตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมให้ดูไขกุญแจให้ดู เห็นไหม นะครับ ลูกค้าให้ทำการติดหน้าจอ นะครับ Android ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะมีติดกล้องด้วยแต่ว่าพอดีเราเพิ่งติดฟิล์ม สาม เอ็ม มานะครับก็เลยเดินสายกล้องไว้เลยเพราะว่ากล้องตัวนี้มันต้องใช้ในการดูดกระจกเดี๋ยวต้องให้ฟิล์มแห้งก่อนนะครับตรงนี้นะครับเบาะก็กว้างขวางนะครับนั่งรวมสามคนทั้งคนขับได้สบายนะครับเพราะว่าตัวเดิมหน้าจอจะยังไม่ได้มีหน้าจอแบบนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะครับอันนี้ก็ทำการติดหน้าจอ Android พร้อมกล้องมองหลังไว้มองหน้าไปเลยนะครับพร้อมจบทีเดียวนะครับ นะครับในรุ่นของตรงเดียวยังเป็นหน้าจอ เอ็ม พี สาม อยู่นะครับยังไม่ได้เป็นส่วนของ อ่า Android นะครับผมนี่ครับก็แบบนี้ กว้างๆนะครับ กว้างขวางเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้ภายในเนาะ แล้วก็มาดูส่วนของคอกนะครับคอกซิ่งนะครับเขาเรียกว่าคอกซิ่งตัวนี้จะเป็นเลสนะครับแข็งแรง นี่อันนี้ลูกค้าก็ทำการใส่เรียบร้อยทรงก็จะเป็นเหมือนแบบว่า เหล็กตัวนี้ทำไมจะเอียงมาด้านหน้าผมว่ามันก็สวยอีกแบบนะแต่ผมชอบสไตล์รถแบบนี้นะนะครับ อ่ารถที่แบบ รถคอก แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นคอกรถล่องอะถ้าคอกรถล่องมันจะสูงใช่ปะล่ะนะครับตัวนี้จะเป็นแบบนี้ผมว่าชอบเลยในในในโซนของกลุ่ม วัยรุ่นเนี่ยชอบแต่งสไตล์นี้มากแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นเขาจะใส่ยางบางนะครับแต่ตัวนี้ทรงแบบนี้สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับสามารถใช้งานได้ด้วยนะครับแจ๋วๆเลยนะครับอันนี้เราก็ใส่กระบะ liner ให้เรียบร้อยนะครับและลูกค้าก็ทำการใส่คอกนะครับคอกตัวนี้ก็สูงเสมอกับหัวเก๋งเลยเห็นไหม กำลังสวยนะครับตัวนี้นะครับสวยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับ จะเป็นส่วนของขอบ สิบห้า นะครับ เป็นแม็กส่วนของแม็กบรรทุกนะครับ เห็นไหมจะลายคล้ายๆกับลายด้านหน้าเลย คล้ายๆกับส่วนของลายเลนโซ่เลยนะครับ ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับ หนึ่งจุดแปดห้า ตันนะครับ ล้อหนึ่งเนี่ยบรรทุกได้ หนึ่งจุดแปดห้า ตัน เนี่ยเห็นเขาเขียนไว้ เนี่ยครับเขียนไว้ หนึ่งจุดแปดห้า ก็เท่าสองล้อก็ประมาณ สาม ตันนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับขอบ สิบห้า ยางเนี่ยเลือกใช้เป็นของมิชลินนะครับ ซึ่งเป็นยางที่ยอดฮิตที่ในรุ่นของการรถ คอกอะไรพวกนี้เขาใช้กันนะครับ เบอร์ยางเนี่ยจะเป็น สองห้าห้า เจ็ดสิบห้า ขอบ สิบห้า นะครับ จะเป็นสเต็ปนี้เลยที่เขาใช้กันนะครับ ลายยางก็แบบนี้เลยเห็นไหม สวยๆจัดๆนะครับ ยางจะรู้สึกเหมือนอ้วนๆนะครับ เหมาะแก่การบรรทุกมากนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่ถามมาอยากใช้ยางอะไรแบบไหนนะครับแม็กบรรทุกแบบนี้บอกเลยเอาอยู่เอาอยู่นะครับไม่ไม่ ก็ตั้งแต่ลูกค้าใช้มาก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องการแตกหักนะครับ เว้นแต่เกิดอุบัติเหตุจริงๆหนักๆนะครับ อันนี้ก็ทำการเสริมแหนบนะครับ เสริมแหนบเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ ก็แหนบเดิมนะครับ ก็มีอยู่เห็นไหมหนึ่งสองสาม นะครับ แล้วก็ถอดแหนบเล็กของอันเดิมออกอันนึง แล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปเห็นไหมครับ ที่เป็นสีชมพูอ่ะหนึ่งสองสามสี่ นะครับ แต่ว่าเอาแหนบเดิมเนี่ยจากตรงเนี้ยย้ายมาไว้ด้านล่างเห็นปะล่างสุดเลย นะครับ เหมือนเราเสียบเสียบแหนบเข้าไปอีกสี่แผ่น ระหว่างกลางนะครับ ตัวเนี้ยแล้วก็ใส่บูทรองนะครับ ตัวเนี้ยไม่ได้ย้ายหู นะครับ ไม่ได้ย้ายหูนะครับ สวยๆตรงนี้ไม่ได้ย้ายหูนะครับ นี่เห็นไหมไม่ได้ย้ายหูเลย ก็แล้วก็ทำการส่วนของการใส่โช้คนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นะครับด้านล่าง เนี่ยครับ เพราะว่าถ้าเราใส่แหนบ แล้วเราต้องใส่โช้คอยู่แล้ว โช้คเดิมไม่ถึงแน่นอนนะครับ อันนี้ทำการใส่โช้คนะครับ ข้างละหนึ่งต้น ข้างละหนึ่งต้น อันนี้แหนบเป็นสีชมพูน่ารักมาก <laughs> นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าไม่ทราบลูกค้าเขาจะไปใส่ท่อต่อหรือเปล่านะครับ เนี่ยทรงก็หล่อๆเลย ผมบอกเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนของไฟท้ายยังเป็นตัวเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเป็นบางคนอาจจะบางท่านอาจจะไปใส่เป็นในไฟท้ายรุ่นของ แอล ดี เอ อะไรพวกนี้นะครับผม แต่ผมบอกว่าแค่นี้หล่อจัดแล้วนะครับ บางคนอาจจะไปใส่กันชนนะครับ แต่ผมว่าไม่ใส่สวยกว่านะครับ อันนี้ก็เหลือแค่ทำท่อ จำเลยนะครับสำหรับในรุ่นของตอนเดียวเครื่อง สามพัน นะครับ รถวิ่งงานนะครับ สไตล์นี้ผมว่าคุ้มนะครับ สวย แล้วก็ดูดีหล่อด้วย ซึ่งเป็นกระแสยอดฮิตในช่วงช่วงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่วิ่งงานหรือว่าอยากได้รถไปวิ่งงานก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ เซลตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิงยนต์สาขาพิมายนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ใครอยากสอบถามตรงไหนก็โทรหาผมได้นะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ